มาครับ มาฟักลาบครับ โอ้ ครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้ลาบเลือดครับ ลาบเลือดขมครับ เฮ็ดลาบเลือดขม เลือดครับ ขี้ริ้วครับ แล้วก็เพี้ยครับ ครับ ประกันเด้อ ผมเจอ โอ้ ครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ย โอ้ ครับ เฮ็ดกินผู้เดียวครับ อันนี้ครับ โอ้ ครับ เนื้องามครับ เนื้องามครับ เนื้องาม โอ้ นี่ครับ แดงต้องแบบ โอ้ เขาเจ้าไปซื้อดู ซื้อดู แม่ค้าก็ฮู้เด้อครับ เขาเจ้าสิบอกว่าเนื้อแช่ตู้ เนื้อใหม่ เขาเจ้าสิบอกครับ ครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวฟักไปเลยเด้อครับ ครับ ม้วนๆ ครับ ม้วน ครับ เรื่อย มีเสียงนกบ่ครับ นกซุมื้อนกกินปลา เขาเจ้าอนุรักษ์เลยครับ เขาเจ้าบ่ได้ฆ่าครับ นี่ครับ มีดคมครับ มันคมกริบเลย ครับ ลาบมุ่นเลยครับ นี่ลาบมุ่น เนื้อก็พลอยดีขนาดครับ เป็นเนื้อใหม่ไหมครับ เนื้อบ่ได้แช่ตู้เย็นครับ มันก็พลอยดีครับ ถ้ามาซอยจุ๊นี่ ยำปดปดปดเลยครับ ก็ได้ฝักมุ่นแหน่ สลับกับบ่มุ่นแหน่ครับ มันจั่งสิแซ่บครับ กินลาบ อย่าเฮ็ดมุ่นหลายครับ บ่เป็นกะเพราครับ ครับ โอ้ ครับ เนื้องามครับ เขาจะตัดให้ครับ โอ้ ครับ เหี่ยลงสาดครับ เก็บนะครับ กินได้หมดครับ เขียงน้อยครับ เขียงใหญ่แบกบ่ไหว เขียงใหญ่ต้องอยู่ห้องครับ ออกนอกสถานที่ยากครับ พอลงท่งทานี่เขียงใหญ่ คันเขียงใหญ่ต้องไปอาศัยขอนไม้ไหมครับ ครับ ครับ ต่อไปก็ลงตับจักหน่อยครับ ลงตับจักหน่อย ตับครับ โอ้ ตับงามขนาดครับ จวด ตับใส่ลาบนี่ต้องเป็นตอนโคโลเคเลครับ ครับ ผ้าขี้ริ้ว ลงจักหน่อยครับ ตอนพอดีกินนะครับเด้อ โอ้ ครับ มาครับเลย ต่อไปเป็นซอยผักครับ ไปครับ โอ้ ครับ เอาต้นออกก่อน โคโลเคเลครับ เฮ็ดทง โอ้ ครับ เนี่ยเหรอครับ ตอนใหญ่เลย เรียบร้อยแล้วครับ ซอยผัก ปะครับ เฮ็ดลาบกันครับ มาครับ มาเฮ็ดลาบเลือดครับ แม่บ้านโชว์ฝีมือครับ เริ่มเลยที่รัก ลาบ โอ้ ลงเลือดครับ โอ้ เลือดท่วมเลยครับ โอ้ นี่ครับ ลาบเลือด ลาบเลือดลอยเลยครับ เดี๋ยวครับ ที่นี่ก็เฮ็ดสุกดีครับ ที่เพื่อความแซ่บก็เฮ็ดสุกครับ เกลือ ผงชูรสครับ พริกป่น ลงหลายๆ เลยครับ เออ นะ โอ้ สะใจให้ ว้า ออกสวนเลยจ้ะ ข้าวคั่ว โอ้ ความเขียว โอ้ย กินข้าวคั่วมาหอมขนาด ข้าวคั่วใหม่ๆ ครับ โอ้ ครับ ต้องเลยครับ โอ้ ครับ โอ้ ตาลายครับ สีแดง ครับ ลงผักครับ ผักสามสหายครับ ชีไทย ชีฝรั่ง ต้นหอมครับ ตามสูตรลาบครับ โอ้ เป็นไง โอ้ ครับ ตามด้วยดีขวดครับ ลงอีกที่รัก มันจั่งสิขม เออ ลงโลดละ นี่ครับ จัดไปครับ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้ เห็นไหมครับ เลือดครับ ลาบเลือด มั่งหน่อยครับ มันครับ ลูกโดดครับ ปัก โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 ลูกครับ โอ้ แม่บ้านบอกว่าจั่งใดก่อนที่รัก กินให้หมด กินให้หมดเด้อ ลูกโดดปะนะ เจ๊พี่พอตอนใดบ่ครับ ลูกโดดก็ได้ ครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ ลาบเลือดครับ ไปครับ กินข้าวครับ สวัสดีครับ ดูดีมีสาระ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม วันนี้เป็นวันสบายๆครับ โอ้ ได้ยินเสียงมนต์ครับ ตอนลมวอยๆ เสียงนกเต็มเลยครับ อยู่ท่งอยู่ท่าครับ เสียงนกเสียงเขียดครับ อากาศดีครับ แนวกินเฮากับมื้อนี้ครับ เนี่ยครับ ลาบเลือดครับ ลาบเลือดครับ เนี่ยครับ ผักเฮาก็มีมะระขี้นกครับ แล้วก็ใบตูม แล้วก็ใบบัวบกครับ มาครับ มากินข้าวครับ เริ่มเลยครับเด้อ ขออนุญาตเอาข้าวลงข้างล่างนะครับ จกง่ายดี คำใหญ่เลย กินลาบครับ โอ้ ครับ ครับ โอ้ โอ้ย คำแรกติดคอเนาะ แซ่บเนาะ โอ้ย อ้าว ครับ โอ้ย ลืมครับ มาครับ โอ้ย หน่อยฝาหลวมครับ ดอกครับ หลวมหมดแล้วครับ ฝาน้อยครับ ดิบครับ โอ้ ครับ จัดครับ ครับ โอ้ ครับ เสียงนกเนี่ยเต็มท่งเต็มท่าครับ เพราะปลามันมีครับ นกก็มาตามกินปลาครับผม บรรยากาศดีครับผม เขาเจ้าก็มาหาปลา หาปูหาปลาแถวนี้ เพราะน้ำมันหลาย เขาเจ้ามาหาปลาไปกินครับ ก็ดีเหมือนกัน มีน้ำก็มีปลานี่ครับ ใบบักตูมแขกนี่มันก็สิบ่คือใบตูมบ้านเฮาครับ ความหอมมันสิสู้บ่ได้ครับ แต่ว่ามันก็รสชาติก็หอมดีคือกันครับ กินทั้งก้านบ่ได้นะครับ ใบตูมเนี่ย ก้านมันแข็งครับ ต้องกินแต่ใบครับ บ่คือผักกาดหินครับ ใบตูมแขกครับ มันได้เหลาก้านเลยครับ หาข้อดีครับ ใบมันน้อย ใช้ความสะอาดหน่อยครับ ต้นหอม โอ้ครับ เดี๋ยวลูกโดดไปอันนึงแล้วครับ ไปคุยนะครับ แต่เมื่อวานเราก็กินลูกโดดไงครับ ก็อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อนึงครับ ลาบดิบนะครับ แขก ขมอ่ำหล่ำดีขนาดครับ เป็นต้น ก็แซ่บติดคอนะ อ้าวครับ ลืมอีกแล้วครับ โอ้ครับ ติดคอครับ ต้องลองนิดหน่อยครับ ครับ อีกหน่อยครับลงครับ โอ้ย โอ้ครับ ห้องว่างครับ โอ้ย ไป จัดไปครับ โหระพาครับ เวลาไปร้านลาบที่ใดก็เห็นโหระพากับกะหล่ำครับ คนลางคนก็มักกินครับ โหระพากับกะหล่ำกินลาบ แต่ว่าบ่มีร้านใดให้ผักกาดหินนี่ครับ มื้อนี้ผักเด็ดๆ แม่นใบบัวบกครับ เข้ากันนะครับ แซ่บครับ ฝีมือบ้านบ่เคยตกครับ เฮ็ดแนวกินก็แซ่บครับ โอ้ ลาบบ่ต้องห่วงครับ เฮ็ด เพิ่นบ่กินเนื้อนะครับ แต่เพิ่นเฮ็ดเป็นครับผม ก็อิ่มแล้วครับ อัดเอา อัดเอา อัดเกียดเอา อัดเกียดเอา อิ่มเลยครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากกดติดตามช่องดูดีๆมีสาระแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ของคลิปครับ ฝากกดแชร์คลิปให้ทางไลน์ทางเฟซครับ หมู่เห็นว่ามีช่องนี้อยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ